เรียกว่าเป็น อี พี พิเศษให้กับน้องๆสามสาว PiXXiE เราจะหลอกให้น้องๆครับมาดูดวงที่นี่เนี่ยอีโดมมันลุกมันมีปฏิกิริยามันไม่ไหวแล้วเนี่ยลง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  ลงพี่ลง ไม่พี่ขอโทษ
หนูไม่อยากให้ใครพูดเรื่องนี้อ่ะ
เออพี่พี่ขอโทษคือ พี่ทีมงานทุกคนขอโทษ
หนูไม่อยากเล่นเรื่องนี้หนูไม่ตลกหนูพูดจริงหนูไม่โอเคอ่ะ
มูเตรูอะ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 นี่ตำตำตำวันนี้ครับเรียกว่าเป็น อี พี พิเศษให้กับน้องๆสามสาว PiXXiE เราจะหลอกให้น้องๆครับมาดูดวงที่นี่โดยเรามีโดมเป็นไส้ศึกแล้วเราเนี่ยก็จะให้น้องๆมาดูดวงแล้วก็จะอำน้องๆว่าให้น้องๆเนี่ยร้องไห้ออกมาเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะได้เห็นน้ำตา
นิสัยคือชอบแกล้ง
PiXXiE อาจจะเป็นซิงเกิลต่อไปออกแนวลูกทุ่งหน่อยน้ำตาสาว PiXXiE <laughs> เราลงทุนจ้างแม่หมอที่เป็นแบบ acting coach เก่งๆมาเลยมาตามมารหัสอะไรพี่ รหัสอะไรอะมีกล้องกันนี่บ้านอะ ก็แต่ว่ามีกล้องแล้วไม่เป็นไรหรอกรู้รหัสรหัสอะไรอะ
คัด
<laughs> นี่แม่หมอของเราพี่แอมสวัสดีครับ
ค่ะ
แม่หมอแอมโดมจารุวัฒน์เนี่ยกำลังพา PiXXiE มาที่บ้านและอีกประมาณยี่สิบนาทีน่าถึงทีนี้ผมต้องบีบพี่แอมก่อน PiXXiE เนี่ยเป็นวงที่โดมมาทำมาใช่ไหมทีนี้อยากให้พี่แอมมาดูเกี่ยวกับเรื่องงาน
ค่ะ
ซึ่งผมมาทำ research แล้วแต่ละคนมีจุดอ่อนอยู่ตรงที่หัวใจแบบไหนแล้วพี่แอมก็จัดการเลยได้เลยแต่วันนี้ผมปูไว้ว่าพี่แอมเนี่ยเคยดูโดมให้ดวงเอ้ยดูดวงให้โดม <laughs> เคยเคยดูดวงให้โดม
เริ่มต้นมาเราก็เริ่มจะมั่วๆกันแล้วตอนเนี้ย
เออ แบบออนไลน์
โอเค
แล้วพี่แอมมาดูดาราหลายคนน่ะดังๆทั้งนั้นต้องมาดูกับพี่แอมพี่แอมเนี่ยจะเป็นการดูดวงแบบวันเดือนปีเกิดดูตัวเลข
ค่ะ ได้ ค่ะ
เสร็จปั๊บแต่ ในสามคนเนี้ย จะมีหนึ่งคนที่รู้เรื่องนี้
อ๋อ
คือพิมพ์มาแต่ผมไม่บอกแล้วกันว่าเพราะอะไรพิมพ์มาถึงต้องรู้เรื่องนี้
อ่า อ่า
พี่แอมก็ดำเนินการตามนั้นไปเลย
ได้ค่ะ
เอาแบบหนักๆเอาให้เห็นน้ำตา PiXXiE
อุ้ยตายแล้วสงสารน้องเนาะ
พี่ยาเราไปคิดสงสารฮะพี่ยาเราไปคิดสงสารฮะ <laughs> แล้วเดี๋ยวผมอาจจะไปแอบกันอยู่ข้างบนแล้วเราติดกล้องไว้รอบบ้านแล้วครับตอนนี้เพราะว่ามันเป็นคอนเซปต์เพลงมูเตลูไง
อ่าอ่า โอเค อ๋อ
ชอบมูเตลูแล้วใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่อ่าอ่า
มูเตลูทำให้คุณเสียน้ำตาได้นะ PiXXiE
โอเค
รวมไปถึง ไม่พูดไม่พูด
นะ
ไม่พูดไม่พูดแค่นี้อ่ะเดี๋ยวผมไปซ่อนตัวแล้วเพราะโดมกำลังจะมาแล้วถ้าเกิดว่าพี่แอมไม่สามารถทำให้น้องๆมีน้ำตาได้ ผมไม่จ่ายเงินเอาให้ได้นะพี่นะแต่ละคนมีจุดอ่อน
เออแล้วปกติไม่แกล้งใครเลยนะเห็นน้องก็จะน่าสงสาร
เอางี้ผมผมโปรยให้ก็ได้ มาเบลนี่จุดอ่อนเรื่องแม่เออเขาไม่ได้กลับบ้านไปหาแม่แม่รู้สึกยังไง
อืม
เนี่ยเขารู้สึกนู่นนี่นั่นนะอันนี้มาเบลนะ
ของมาเบล
อิงโกะเนี่ยไปชอบไปบนบานศาลกล่าวไปถวายไข่หลวงพ่อโสธรประมาณนี้
อ่า บนบานอ่า
ใช่ส่วนน้องพิมมาน้องหมาพิม้มาเป็นโรคอยู่อืมกำลังรักษาอยู่เขารักหมามาก
โอ อื
ตามนี้
จุดอ่อนอันนี้จุดอ่อนอันนี้อ่ะโอเค
โอ้การออกของพี่พี่ไม่ได้สงสารน้องเลยอยู่แล้ว ผมว่าพี่ก็มีเชื้อเชื้อเหมือนกันนะ
โอเคโอเค โอเคโอเค
พี่ก็มีเชื้อเชื้ออยู่เหมือนกันเออ
เฮ้ยจริงๆเป็นคนขี้สงสารจริงๆแม้ว่าจะดูหน้าตาร้าย
เสียงพี่เหินไปแล้วอะ พอไปเหินแล้วไม่น่าเชื่อแล้วโอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปซ่อนตัวแล้ว
ๆโอเคค่ะ
ตรงนี้ พี่แอมดำเนินเกมเลยนะคนเดียวเลยนะ
ได้โอเค
เดี๋ยวคอยดูผมบอกเลยว่ามันไม่ได้พีแค่ PiXXiE หรอก คำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม
ทาดา สวัสดีค่ะพวกเรา ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่
บนรถพี่โดมค่ะ วันนี้พี่โดมจะพาพวกหนูไปไหนอะคะ
อยู่ที่ไหนอ่ะ พี่โดมจะพาไปหาหมอดู
นั่น
เพราะว่าไหนๆก็คือเราก็คือ
สายมู
สายมูอยู่แล้วไงล่ะแล้วพี่ก็คือได้ไปหาหมอคนนี้มาก่อนที่เพลงจะปล่อย
ค่ะ
แล้วเขาก็ทักนู่นทักนี่อะไรอย่างเงี้ย
แม่นไหมคะ
แล้วก็ปรับปรับ ก็เดี๋ยวต้องพาไปดูว่าจะแม่นหรือเปล่าเออแต่ถึงขั้นว่าต้องพามาเอาไงอ่ะเออ
อ๋อ ก็คือเนี่ยของเขาต้องดีจริงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เออ
แต่เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตพี่ว่าพี่แอมจะ คุยได้แวบๆเลยเนาะเพราะว่าคิวเยอะมากเนาะพี่โดมเนาะ สวัสดีค่ะใครชื่ออะไรบ้างเนี่ย
หนูชื่ออิงโกะ
อิงโกะ
มาเบล
มาเบล
พิมมา
พิมพ์มาโอเคเดี๋ยว วางค่าครูแล้วยกพานคิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะทีละคน ยกเองนะอืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เออ เอากระเป๋าออกให้หน่อยจ้ะให้ท่านนั่งก่อน เดี๋ยวท่านนั่งก่อนนะคะ ตามใครมาสักคนเนี่ย อิงโกะ ขอวันเดือนปีเกิดหน่อยค่ะ
ยี่สิบสามพฤศจิกาสองห้าสี่ห้าค่ะ
อีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะชื่อเล่นก็ได้ลูก
มาเบลค่ะ
เกิดอะไรลูก
เอ่อ วันที่หกธันวาสองห้าสี่สามค่ะ
หก หนู
พิมมาค่ะ
พิมพ์มา
สิบห้ามีนาสองห้าสี่สี่
ดูเรียบร้อยเนาะ
พี่โดมบอกพี่แอมว่าเลยนะอยากรู้เรื่องเรื่องงานน้องๆเนาะ
ใช่ครับ
ตอนเนี้ยถ้าคนที่ดีอะในวงอะ
ต้อง
จะเป็นอิงโกะเพราะว่ามีเลขสี่สี่อยู่กับตัวไม่รู้เลขอะไร
เลข
เบอร์ค่ะ
อ๋อเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมคู่สี่มันได้แปดมันจะดี
อ่า
คือมันเป็น infinity อันเนี้ยดีแต่ว่าของมาเบลกับพิมมามันมีเลขเจ็ดซึ่งเลขเจ็ดน่ะมันเป็นเลขประหารน่ะ
อย่างนี้คือถ้าเปลี่ยนเบอร์อะไรอย่างนี้พอไหวไหมครับ
ดีไม่ควรมีเลขเจ็ดอยู่ในเบอร์เลย
ด้วยด้วยด้วยวันเกิดเขาเลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ด้วยเลข ด้วยเลขเขาของสองคนอ่ะมันมีเลขเจ็ดซึ่งเป็นเลขเจ็ดที่ไม่ดีสำหรับเขาทั้งคู่เลย
ลง
เออมีไหมมีเลขเจ็ดอยู่ใช่ไหม
ลงท้ายอะไร
มีกี่ตัวนะ สี่ตัวพระเจ้าช่วย หนูสองคนไม่ควรใช้เบอร์ที่มีเลขเจ็ดเดี๋ยวทีละคนเนาะเดี๋ยวอ๋อเรียงกันอยู่แล้วนี่อิงโกะนั่งมาใกล้พี่นิดนึง อ่ะพอกระเถิบมาทีเดียวโอเค
คือตามแผนอะคนแรกคืออิงโกะอิงโกะนี่ให้เล่นแบบว่าอิงโกะชอบมูเตลูเว้ยมันชอบไปไหว้แก้บนแบบเรื่องเพลงเรื่องอะไรเงี้ยล่าสุดไปไหว้หลวงพ่อโสธรใช่ปะ แล้วเอาไข่ไปแก้บนแต่เดี๋ยวให้แม่หมอทักว่าไข่ที่เราเอาไปไข่เน่าหรือเปล่าไข่ดิบหรือเปล่าเช็คดูทุกฟองหรือเปล่า
มีผีตาม
เออแล้วมีแบบมีเด็กมีคนตาม มีผีตามเนี่ยคืออิงโกะ
หนูมีไปบนบานศาลกล่าวอะไรกับใครไหม
ไปขอกับหลวงพ่อโสธรอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ที่ตามหนูมาไม่ใช่หลวงพ่อโสธรนะแต่ว่าให้วางใจว่าเป็นท่านสีขาวท่านไม่ใช่หลวงพ่อโสธรแน่ๆ
หนูเคยไปดูดวงมาก่อนหน้าเนี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบไปไหว้พระลักษณ์มา
อืมไปไหว้อะไม่เป็นไรแต่ว่ามีไปขออะไรท่านหรือเปล่า
อ๋อใช่ค่ะเหมือน
แต่ที่ตามมาก็ไม่ใช่พระลักษณ์อีกอะท่านเป็นผู้ชายหนูมีไปที่ไหนอีกไหม
หนูนึกนึกไม่ออกค่ะ
อืมเพราะว่าท่านท่านก็ไม่ได้บอกว่าท่านมาจากไหนแต่ว่านี่คือเดินตามเข้ามาแต่เมื่อกี้ตอนแรกยังไม่รู้ว่าว่าตามใครมาไงพอเป็นอิงโกะนั่งปุ๊บแล้วท่านมีอาการอยู่เหมือนไม่ค่อยพอใจ แล้วตอนที่ไปอย่างไปไหว้หลวงพ่อโสธรไปไหว้พระลักษณ์เนี่ยคือคือไหว้เฉยๆหรือว่าบน
คือหนูไปไหว้หลวงพ่อโสธรหนูก็แบบเหมือนขอว่าขอให้สอบติดขอให้ได้งานอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ถ้าได้หนูก็เอาไข่ไปแก้บน
เวลาเราขอพรกับเวลาเราขอแบบบนไม่เหมือนกันคือเวลาเราไปไหว้พระแล้วเราบอกว่าขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆขอให้หนูเจอแต่คนดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันคือขอพรเนาะแต่ถ้าทันทีที่บอกถ้าหนูได้อันนี้นะเดี๋ยวหนูเอาไข่มาไหว้นั่นคือบนอันนี้จำไว้เลยเวลาเราบนอะไรอะค่ะคนส่วนใหญ่ก็คือว่าถ้าได้เราจะทำนู่นทำนี่ให้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราบนอะไรกับใครก็แล้วแต่ถึงไม่ได้ก็ต้องไปแก้เพราะฉะนั้นนะไม่น่าจะแค่แบบน้อยๆอ่ะหรืออาจจะเผลอไปตรงนู้นตรงนี้แล้วก็พูดเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ต้องต้องถามที่ตัวเองเนาะเพราะว่าท่านมาแรงมากเลย
มีอะไรนะไข่ไข่ต้ม
เออ
ไข่แล้วก็หนูถวายที่มันเป็นลำอะค่ะ
โอ้นี่ใช้พลังเยอะมากเลยอิงโกเอ้ยหนูต้องไปถวายของไม่ดีอ่ะคือถ้าน้องรู้ว่าน้องไปที่ไหนบ้างอ่ะจะง่ายหน่อยแต่อันนี้คือตัวน้องเองก็ก็
ปลอดภัยหน่อย บางทีมันอาจจะแบบมีเรามีอะไรแบบเจิมหรืออะไรอย่างงี้ไหมครับ
ช่วยไม่ได้เพราะว่าท่านสูงกว่าพี่ที่ไปหลังสุดนี่คือคือไข่ที่แปดริ้วแค่นั้นเหรอ
ถ้าบนใช่ค่ะ
ตอนนั้นบนไว้กี่ลูก
หนึ่งร้อยหรือสองร้อยเนี่ย
อ๋อเนี่ยยังจำไม่ได้เลยน่ะหนึ่งร้อยหรือสองร้อยมันต้องจำอ่ะสำคัญเลยนะ
งั้นงั้นเดี๋ยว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 พาไปแก้ใหม่ก็ได้
เนาะต้องเอาไข่ไป
ครับ
แปดร้อยลูกเอาเลขแปดเอา infinity ให้ท่านไปเลยบอกท่านว่าถ้าลูกได้ทำการใดๆที่ผิดพลาดไปขอโปรดจงให้อภัยลูกขอให้อโหสิกรรมแล้วปลดปล่อยซึ่งกันและกัน
ครับครับ
เนาะแล้วก็ถวายไปเลยแปดร้อยแล้วก็ตั้งจิตดีๆเพราะปกติท่านจะไม่ไม่ตามแบบนี้นะแต่นี่น่าจะทำให้โกรธมากอ่ะของอิงโกะเท่านี้ก่อนดีกว่ายังไงค่อยว่ากัน
ฮะ บอกตรงเลยนะ ไม่เห็นเหี้ย อีโดมนั่งบังน้องหมดเลยไม่เห็นเหรอ เสื้อขาวอะไรเงี้ย
เอ่อมาเบลไหมมาเบลหกสิบสองสองห้าสี่สามเหมือนโดดเดี่ยวอยู่อยู่กับที่บ้านไหม อ๋อแต่คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
แล้วตอนนี้หนูอยู่กับใคร
อยู่คนเดียว
อ่ะแล้วทำไมไม่ไปอยู่กับใครสักคน
ไม่ อ่าแม่อยู่จันทร์ค่ะ
อ๋ออ๋อคือน้องเข้ามาทำงานอ๋อแต่ว่า
ใช่ใช่ครับ
ตัวเลขน้องควรอยู่กับแม่เนาะแต่ว่าพอมาอยู่คนเดียวแล้วมันมันโดดเดี่ยวมากเลยอะแล้วก็ในความโดดเดี่ยวในตัวเลขของมาเบลอะมันมีตัวตัวครอบครัวที่รอหนูอยู่อะตัวเลขมันบอกไว้ว่าเหมือนครอบครัวไม่ได้อยากให้มาอยู่คนเดียวอะ
อืม
อยาก
เพราะที่แม่แม่แม่น้องก็ห่วง
อืมอืม
ค่อนข้างแบบ
ในตัวเลขอะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไรนะพ่อแม่รักอะแล้วก็อยากให้อยู่ด้วยตลอดอะเพราะฉะนั้นพอมันไม่ได้อยู่ด้วยแค่วันสองวันก็คือนานแล้วอะพอมันเป็นเดือนมันมันนานมากอะ แล้วมันมีความเป็นห่วงของคนข้างหลังแล้วก็เหมือนช่วงนี้หรือก่อนหน้านี้สักนิดนึงอะเหมือนคุณแม่อยากให้กลับก่อนหน้าเนี้ยเห็นความกังวลของคุณแม่อยู่ว่าลูกจะกลับมาไหมอยากให้กลับไม่รู้ทำไม
วันเกิดค่ะ
วันเกิดใครวันเกิดหนู
แต่ แต่วันเกิดแม่ค่ะยี่สิบสี่แล้วหนูก็พูดไปว่าแบบหนูอาจจะไม่ได้กลับนะเพราะว่างานมันเยอะค่ะช่วงนี้
อ๋อ ไปบอกแม่ด้วยว่าอาจจะไม่ได้กลับมันเพิ่มความกังวลให้เขาอะจริงๆมันดูทรมานหนูด้วยนะเพราะว่าเลขเดี่ยวหนูถูกกั้นด้วยด้วยเลขคู่อะเพราะฉะนั้นคือเหมือนโดดเดี่ยวทั้งๆที่แบบไม่ได้โดดเดี่ยวนึกออกปะเหมือนเวลาที่แบบเห็นแต่เอื้อมไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยมันมีความทรมานอยู่ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองลองคุยเรื่องคิว
หนูลองดูเพราะว่ามันเป็นการเลือกแหละแต่งานนี้งานใหญ่สำหรับน้องนะ
ใช่ใช่
คือเป็นงานที่ไม่ควรไม่ควรไม่ไปคือไปงานนี้แล้วแล้วดีกับชีวิตเลยแต่ว่าถ้าเลือกงานปุ๊บอ่ะคือคุณแม่น่าสงสารมาก
ลองแล้วมาเบลลองแล้ว มาเบลลองแล้ว มาเบลลองแล้ว
เออร้องแล้ว
เอาแล้ว
รอหมอสิวะ
น้องๆเธอ ไม่มีเรื่องร่าเริงมาให้พี่เลยให้พี่เครียดแต่หัววันเลยอ่ะคือดูแล้วก็จะร้องไห้เองเลยเนี่ย
ไม่แต่ครั้งที่แล้วที่ดูเออดูครั้งที่แล้วน้องโอเคไงแต่ว่าอันนี้ยังไม่โอเค
ใช่ใช่คือของโดมมันไม่ได้มีอะไรมันแค่ว่า เขาเรียกนะจัดที่จัดทางให้โดม
พอจะแก้ได้เนาะ
ถ้าบอกมีงานแต่ว่าโดมบอกว่ามันยังไม่แน่เพราะฉะนั้นก็ต้อง
คือมันใกล้ใกล้วันด้วยแหละครับคือเขาเขาเพิ่งโทรมาเช็คอะไร
แต่ยังไม่ได้รับปากเขาใช่ไหม
บอกว่าเดี๋ยวขอเช็คคิวน้องดู
ตอนนี้ PiXXiE ก็ดังมาก แล้วก็ โฟร์อีฟ ก็ดังมาก เราเลยแบบอยากให้แบบมารวมกัน
อ๋อแต่คืออยากอยากได้ให้มันเป็นเหมือนเป็นแบบ
ใช่ เดี๋ยวจะซ้อมร่วม
เป็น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 ธีมเป็นธีมใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ต้องไปถ่าย
ใช่ค่ะ ถ่ายที่วันที่ ยี่สิบสี่ ห้าโมงเย็น ไม่ทราบว่าน้องคิวว่างหรือเปล่า
อ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คคิวก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวผมให้ให้พี่เฟิร์นที่เป็นผู้จัดการติดต่อไป
ได้ค่ะ ยังไงโทรกลับเบอร์นี้เลยนะคะ
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สะใจจัด
โอ้ยทำไมเป็นคนเลวแบบนี้อ่ะ
เขาบอกคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล
ผมมาคบพี่แหละผมถึงเป็นแบบนี้
หนูเกิดวันอะไรจันทร์อังคารพุธ
พุธค่ะ
เฮ้ยพรุ่งนี้วันพุธพอดีให้น้องเอาผลไม้เก้าอย่างแล้วก็หมากพลู
ครับ
เอาเซตใหญ่
ได้
ไปไหว้พระพิฆเนศแล้วก็ไปกระซิบที่ที่หูหนู บอกท่านว่าขอให้งานใหญ่อันเนี้ยเลื่อนเวลาให้หน่อยอืมพิมพ์มามาพิมพ์มาย้ายที่
อุ้ยพิมพ์มาแล้วพิมพ์มาแล้วพิมพ์มาแล้วพิมพ์มา ทีเด็ดอันนี้แหละเตรียมตัว
เป็นคนหัวดีอ่ะหัวดีเรียนเก่งอะไรเงี้ยไม่น่าจะมามาทำงานบันเทิงอ่ะน่าจะไปเป็นพวกแบบไปเป็นวิศวกรไปเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันห้าเดี๋ยวนะห้าห้าอ๋อมันมีเลขหนึ่งเนี่ย เลขหนึ่งตรงเนี้ยมันบอกว่ามันเหมือนมันมีสิ่งมีชีวิตอยู่ใกล้ๆหนูอ่ะสักอย่างที่ไม่ใช่ไม่ใช่คนอ่ะมีเลี้ยงอะไรไว้ไหมแมว มีเลี้ยงมีเลี้ยงหมาน้องหมาพอมันเป็นเลขหนึ่งมันก็คือมันคือเลขที่มันใกล้ดับศูนย์อ่ะ อืมน้องหมายังแข็งแรงไหมลูก เขา เท่ากับว่าเขานำหน้าเลยว่าเขาจะไปแล้วอะ คือน้องหมาแก่มากแล้วหรือเปล่า
เป็นโรคค่ะ เป็นมะเร็ง
อ๋อ ถึงเวลาของเขาแหละ เขารักหนูนะเพราะว่าเขาอยู่หน้าสุดเลยมีอะไรปุ๊บเขาจะดูแลเขาจะทุกอย่างให้อะถ้าตามอันเนี้ยไม่อยากใจร้ายนะแต่ว่ากลับกลับบ้านไปตอนเนี้ยวันเนี้ย อาจจะไม่เห็นเขาแล้วด้วยเพราะว่าอยู่ดีๆก็ภาพรวมไม่เท่าไหร่แต่พอไล่มาตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นสีดำแล้วอะลูกแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็อยู่ด้วยความรักมาตลอดเนาะเขาก็จะไปด้วยความรักแต่ก็ต้องปล่อยเขาไปแหละ
พิมพ์มา ผมบอกเลยว่าจุดพีคอยู่ที่คนนี้ พีคถึงขนาดที่ว่า PiXXiE นี่มีกี่คนนะสามเอ๊ะแต่วันนี้มันต้องมีคนเจ็บสี่หรือเปล่า
ต้องดูต้องรอดู
มันมีอีกคนนึงอ่ะ และคนนี้ถ้าร้องไห้ร้องหนัก ถอตัวเขาน้ำเยอะ มา ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว ก็ดูไปนั่งเหมือนจะรู้ตัวว่าโดนแล้วเนี่ย เขาให้ดูสามสึกไปนั่งสี่ ไปรู้ทรงเหมือนจะโดนว่าเอ้ย ไอเด็กคนนี้
จะโดนไม่โดนนะ
คนคนนี้เนี่ยอีโดมมันลุกมันมีปฏิกิริยามันไม่ไหวแล้วเนี่ยลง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  ลงพี่ลง
และนี่คือรายการตั้มคือรายการตั้ม คือรายการตั้มตั้มตั้มมูเตลู อัวอ้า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 มูเตลู
ทำไมเล่นแบบนี้อ่ะ หนูไม่โอเคอ่ะพี่แบบ มันเป็นหมาหนูอ่ะแล้วทำไมถึงเล่นแบบนี้อ่ะแล้วใครรู้อ่ะแล้วพี่รู้ได้ไงอ่ะ
ก็บอกแล้ว
ไม่กูไม่ได้ฟังเสียงไงข้างบนกูดูกล้องวงจรปิด
กูบอกแล้ว
แล้วหนูเป็นห่วงแม่หนูอ่ะ
ไม่พี่ขอโทษ
กูพูดแล้ว
หนูไม่อยากให้ใครพูดเรื่องนี้อ่ะ
เออพี่พี่ขอโทษคือ พี่ทีมงานทุกคนขอโทษ
หนูไม่อยากเล่นแล้วหนูไม่ตลกหนูพูดจริงหนูไม่โอเคอ่ะ
คืออันนี้อาจจะเป็นความสื่อสารกับกูกูกับพี่
บอกแล้ว
ไม่กูบอกแล้วไม่เล่น
ก็กูบอกแล้วกูบอกแล้วว่าอย่าเล่นกูย้ำกูโทรมาย้ำแล้วด้วยกูโทรมาย้ำกับมึงแล้วเมื่อคืนว่ากูไม่ได้เล่น
แล้วแม่เพิ่งโทรมาเรื่องหมาหนูเมื่อเช้าหนู
มันแบบเออมันไม่มี
พี่ขอโทษ
มันโทษโทษ
ไม่แต่ผมผมโทรมาย้ำแล้วเมื่อคืนนะว่าแบบไม่เล่นเรื่องนี้เพราะว่าให้เป็นความรู้สึกว่าแบบอยากให้แบบเออเขาเขารักหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามีสิ่งที่เขารักอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่อยากให้แบบเล่นเรื่องอื่น
อ๋อพี่ก็พูดตามที่ทีมงานบีฟเนาะ
เพราะว่ามันก็คือพี่พี่เป็นคนคิดคอนเทนต์พี่รับพี่ขอโทษน้องๆทุกคนขอโทษจริงๆขอโทษจริง
ไม่ให้พี่
สง สงสาร แต่ว่าพี่ก็พูดตามที่ทีมงานให้นี่มา
หนูแบบเป็นโรคจริงๆแล้วแบบถ้าเกิดว่าแบบมันเสียจริงๆแล้วแบบแม่หนูแบบผูกพันกับมันมากกว่าหนูอีกแม่หนูอยู่กรุงเทพเพราะว่ามีหมาหนูเป็นเพื่อนแล้วแบบถ้ามันตายอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบหนูไม่อยากให้เล่นเรื่องนี้จริงๆหนูไม่โอเคอ่ะ
พี่พี่กราบก็ได้ได้ไหมพี่มาพี่ขอโทษให้พี่กราบเท้าก็ได้เลย
หนูไม่อยากให้
ให้พี่กราบเท้าก็ได้พี่ก็ไม่พี่ก็รู้สึกผิดเหมือนกันว่าพี่ก็ไม่ได้ยินตอนนี้พี่พี่กำลังงงมากเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่า พี่เพราะพี่ไม่ได้ยินเสียงเลยไงข้างบนอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็พี่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็น
คนเราทำไมแบบมันไม่เห็นตลกตรงไหนเลยอ่ะ นี่ก็รู้ว่าหนูเชื่อเรื่องดวงแค่ไหนอ่ะ
เอางี้ถ้าเกิดว่า พี่แบบ ถ้าพี่ถ่ายโทษด้วยการแบบเต้นมูเตลูกับหนูได้ปะล่ะ มูเตลูอัวอ้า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 มูเตลูอัวอ้าอ้าอ้า มูเตลูอัว และนี่คือรายการตั้มตั้มตั้ม
ไอ้เหี้ย
เอาหนู เขาแกล้ง PiXXiE หนูร้องไห้ไหมลูก
หนูร้องด้วย
เป็นไรโดนเป็นไร
ไม่สงสารน้อง
หนูเป็นไง พิมมารู้มาตั้งนานแล้ว
พี่ไม่รู้ว่าพี่มารู้
พี่โดมก็ไม่รู้ว่าพี่มารู้ตลบหลายชั้นไปหน่อยเดี๋ยวมันธรรมดาไงมารายการตั้มตั้มตั้มนี่เป็นไง รู้
แกล้งอะไรอีโดมดีตอนหลัง
โดมบอกว่าถ้าเรื่องหมานะกูไม่กลับเลย ก็นั่นไง make sense แล้วโดมมันแล้วโดมก็จะรู้สึกว่าไอ้เฮียกูบอกมึงแล้วใช่ไหมห้ามพูดเล่นถึงเรื่องตายน้องแม่งจะกูไม่กลับมันจะเครียด
โดมก็จะงงอีกนะ
งั้นแล้วเราต้องมั่นใจน้องมากๆเนี่ย
ใช่ ตั้มต้องเกริ่นไปงี้ก่อนพิมมากล้าแกล้งโดมไหม
ถ้าพี่มาบอกหนูกลัวหนูอะไรโอเคงั้นไม่เป็นไร ได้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  อีโดมต้องเครียดมากต้องเหวอมากคือเหวอตีไปเลย
ใช่ใช่
ได้
ดีมากเลย
จะบอกว่า record ไปด้วย
ตอนนี้เหรอ
เออเดี๋ยวเอาไปเฉลย คุณกำลังอยู่ในรายการตั้มตั้มตั้ม
หลบหลายชั้นไปหน่อยเดี๋ยวมันธรรมดาไงมารายการตั้มตั้มตั้มนี่เป็นไง รู้คุณผู้ชมตัดสลับไปนะมึงต้องเจอกู กูรู้จักมึงดีมึงคนอย่างมึงต้องเจอคนอย่างกู
มึง
คนอย่างมึงอ่ะต้องเจอคนอย่างกูดักทางมึงได้คนอย่างมึงอ่ะมึงเป็นคนชอบแกล้งคน
โอ้ยขอโทษนะครับ ขอโทษนะขอโทษนะ โอ้ยไอที่ดูดวงอะไรเงี้ยไม่มีจริงเลยนะ
ไม่ไม่ไม่แต่จะบอกว่ามีจริงอันหนึ่งว่าจริงว่าถ้าเกิดไปบนอะไรที่ไหนอะถึงไม่ได้อะไปแก้ซะอันนี้จริงอันนี้จริงมีสาระอยู่
แล้วปกติพี่แอมนี่คือดูดวงที่ไหนไหมครับ
ไม่เคยดูพี่ก็ไม่
เฮ้ยพวกเรา production ใหญ่นะ แล้วพิมมานี่คือเล่นแบบละเอียดเราเรียนที่ไหนตอนนี้
การแสดงมาสอง
โอ้โห
แต่กูดูมาเบลดูอา
เป็นไงครับดีใจไหมที่ออกรายการตั้มตั้มตั้ม
แต่ว่าแบบพี่เขาเนียนมาก
เนียนจริง
ไม่มีไม่มีใครเนียนเท่าหนูแล้ว ไม่ตลก กูยังช็อกเลยเออตอนนั้นรู้สึกไงวะตอนที่แบบน้องแบบ
ไม่คือตอนนั้นอะจะแบบจะพิมพ์ไปหาแต่ก็แบบ สั่งไหนบอกแล้วไม่ว่าไม่ให้เล่นเรื่องนี้
อืม
คือย้ำไปแล้วโทรย้ำแล้วไม่ให้เล่นเรื่องนี้เออมันจะทีฟ
อืม อืม
เออก็แบบจะพิมพ์แต่ก็แบบน้องก็คือเริ่มร้องแล้วก็เลยแบบเออไม่ไปดูน้องก่อนอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้น้องๆพูดถึงรายการตั้มตั้มตั้มหน่อยวันนี้มาออกรู้สึกไงอ่ะอิงโกก่อน
ค่ะความรู้สึกหนูด้วยความที่หนูเป็นคนแรกแล้วเปิดมาก็แบบ โอ้เจ้าเจ้าเข้าด้วยอ่ะแล้วหนูก็แบบ
พี่พี่เขาเล่นเบอร์ใหญ่เหมือนกันนะ
แล้วหนูก็แบบโอ้โหนั่ง นั่งนั่งอยู่ตอนแรกก็ไม่ได้ร้องไห้ เพราะว่าแบบยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันน่ากลัวอะไรขนาดนั้นจนแบบนั่งนั่งอยู่แล้วพี่เขาแบบตบกันเนี้ยแล้วก็ อย่างเงี้ย
ตอนแรกตอนนั้นฉันก็กลัว
แล้วแล้วหนูก็แบบจริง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 แล้วเหรอว่าแบบหนูอ่ะหนูหนูหนูเคยไปไหว้ไปบนอะไรใช่ไหมคะ
แบบไม่ไม่ไปไม่ไปแก้บน
ไม่เคย
รู้ไหมพี่รู้เรื่องนี้ได้ไง
รู้ได้ไง
ว่าหนูชอบไปทำบุญไปชอบไปมูเตลูอะ อย่านิ่งสิหนูอย่านิ่ง หนูอย่านิ่งลูก
พี่โดมอ่ะ
ก็พี่ก็บอกมาแล้วหลวงพ่อโสธรหนูไปบนหนูไปไหว้ไข่มาแล้วร้อยลูก
แล้วแต่ว่าเนียนเนียนจริงค่ะหนูแบบหนูยอมรับเลยอ่ะ เนียนมาก
เนียนตั้งแต่ขึ้นรถ
ใช่
พีคสุดพิมพ์มาค่ะหนูงงมากร้องไห้แบบคอแดงหนูแบบกะเอาแล้วกะกลับกลับบ้านอ่ะป๊อกกี้ตายแน่เลยกูแบบโอ้เพื่อนกูจะเป็นไงเนี่ยเอาล่ะเป็นไงล่ะ
อยากออกอีกไหมรายการนี้
มันเนียนมากเนียนแบบเนียนแบบเนียนอ่ะหนูคิดว่าเรื่องจริงอ่ะพี่ตั้มอ่ะหลอกคนไม่เนียนนะเวลาคออะไรอย่างเงี้ยไม่เนียนเลยจริงๆแต่อันเนี้ยเนียนจริงหนู
จริง
หนูให้เลยอ่ะอันเนี้ย เก่งมากค่ะ
เออพิมพ์มาเป็นไง
ตอนแรกหนูคิดมากด้วยค่ะ ที่พอพี่ตั้มโทรมาแล้วหนูก็เอาละแล้วพี่ตั้มอะตอนแรกไม่ให้บอกใครเลย แล้วหนูก็แบบอุ้ยไม่เอาหนูกลัวแบบหนูไม่หนูไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาก็เลยโทรไปหาพี่เฟิร์นบอกว่าพี่เฟิร์นช่วยหนูด้วยหนูหนูต้องการความช่วยเหลือแล้วให้พี่เฟิร์นบอกพี่มุกบอกว่าให้เตรียม เพราะว่าพี่ตั้มโทรมาบอกว่าจะให้ตลบหลังพี่โดมนะคะ แล้วแล้วหนูกับพี่โดมอะพี่โดมโดนหนูหลอกตั้งแต่ Among Us แล้วทุกคนตั้งแต่เล่นเกม Among Us ยันมามาแกล้ง
ไม่เคยเลยไม่เคย
นี่เป็นไงศิลปกรรมมสว นี่แค่ปีหนึ่งนะ ถ้าปีสี่หนูไปอยู่ฮอลลีวูดนะพี่
อันนี้ไม่เนียนนี่ไม่เนียน
อันนี้หน้าเด็กไม่เป็นไรหน้าเด็กหน้าเด็ก
โทษทีอันนี้ไม่ได้ research ข้อมูลมาเออ สุดท้ายในห้าง
มึงก็เอาจนได้
ฝาก
มึงก็เอาจนได้
ฝากให้คนกดไลค์กดแชร์กด
แค้นคน มึงเนี่ยเป็นคนแบบเจ้าคิดเจ้าแค้น
มันก็เพื่อคอนเทนต์นั้นแหละคนเราวงการบันเทิง
มึงเห็นกูเป็นแค่แบบรายได้ในยูทูบอย่างนี้เหรอ เป็นคอนเทนต์ของมึงอย่างนี้เหรอ
ก็โปรโมทน้องไงเนี่ย
โอ้
Pixxie มูเตลูจนเสียน้ำตานี่หัวคลิปพาดเข้ามานี่
แล้วไม่เห็นมึงเต้นแบบสวยๆงามๆมึง
สวยอะไรล่ะพอลงมาก็เหวอแล้วไงพิมพ์มาไปหนักกว่าที่คิดเยอะ ฝากให้คนกด sub หน่อยดิ
อ่ะกด sub กดไลค์ให้มันหน่อยมันจะได้มีแรงทำคลิปต่อไป
อ่า และคนที่ดูคลิปนี้ตามไปดู เอ็ม วี น้องด้วยฝากเลยครับ
อ่ะไปดู เอ็ม วีได้นะครับมูเตลูนะครับในช่อง Lit Entertainment นะครับเข้าไปกด sub กันได้เอาเต้นกันหน่อยเลย
ฝากเพลงหมูเตลูอัวอ้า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 วมูเตลูอย่าลืมไปฟังเพลงหมูเตลูอัวอ้าวอ้าวอ้าว
และตอนนี้คุณกำลังอยู่ยัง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 
รายการมึงจริงปะเนี่ย
แม่หมอมีเสกอะไรเขา
โอ้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มึงเอารายการใครมาทำเนี่ย
ห้าสี่สามสองคุณกำลังอยู่ในรายการตั้มตั้มตั้มอ่าและด้วยความเนียนที่พี่ได้ทำไว้ ก็คือป้ายตรงนี้แต่จริงๆอ่ะพี่ทำแบบอยากให้น้องเห็นได้เอะใจบ้างแต่ก็ไม่มีใครเห็น ตำนายดวงชะตา เป็นไงเนียนไหมพอเดินเข้ามาเห็นป้ายรู้สึกไง
ค่ะหนูเห็นหนูเห็นแค่นี้หนูก็โอเคแล้วหนูไม่อ่านตรงนี้เลยหนูไม่สนใจเลย
วันหลังหนูไปหนูต้องละเอียดนะ <laughs> การอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
เขาเชื่อใจไงไม่คิดว่าจะเจอคนแบบมึง
โอ้โหเขาเชื่อใจมึงเพราะมึงพามาเขาเชื่อใจไงว่าหมอดูแม่นนู่นนี่นั่นเออแต่เดี๋ยวเราจะจากกันไปด้วยการเต้นมูเตลูหน่อยไหมไปบ๊ายบายทุกคนเจอกัน อี พี หน้าขอบคุณมากๆครับน้องๆขอบคุณครับ ในห้างขอบคุณนะในห้าง
ขอบคุณจ้า
เออ
จงหยุดอยู่ตรงนั้นเจ้าพรหมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะท่องคาถาในใจทันที now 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 มูเตลูอูอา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 มูเตลูอูอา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 มูเตลูอูอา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 มูเตลูอูอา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 มูเตลู